อันนี้คือคำพูดของหมอเขียวอะ อาตมาว่าวิธีตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนี่ย ชัดเจนนะ คือถ้าทักษิณพูดอะไรเนี่ยให้แปลเป็นตรงกันข้ามและตรงกันข้ามนั่นแหละคือจริง ก็ฟังฟังไว้ อาตมาว่าคำพูดแบบนี้ไม่ใช่เป็นคำพูดที่แสดงอคตินะ เป็นคำพูดที่ตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมา แล้วถ้าเกิดว่าคนเราโกหกเป็นปกติเนี่ย มันก็จะถ่ายทอดการโกหก มาสู่ลูกสาวด้วยสิ เนี่ยฟังลูกสาวพูด อาตมาก็รู้สึกเลยทีเดียวว่าทำไมเธอโกหก หน้าด้านๆอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะ ทำไมเธอโกหกหน้าด้านๆอ๋อ เธอตาม เธอตาเธอมี ดี เอ็น เอ สืบต่อมานี่เอง เธอจึงโกหกเพราะนั้นจึงมีปรากฏในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคล ที่กล้า โกหก ทั้งทั้งที่รู้อยู่ ไม่มีความชั่ว ใดที่คนผู้นั้นจะทำไม่ได้ บุคคลที่กล้าโกหก ทั้งทั้งที่รู้อยู่ ไม่มีความชั่วใดที่คนคนนั้นจะทำไม่ได้ ในพระไตรปิฎกเรียกว่า สัมปชานมุสาวาท จริงๆทักษิณเนี่ยนะ ถ้าเขาเงียบซะ เหมือนกับในช่วงคลิปคุณเซนแพทองธารออกใหม่ๆเนี่ยหลายคนพยายามดูว่าทักษิณจะพูดว่าอะไร ปรากฏว่าทักษิณเงียบกริบเลยทีเดียว คนก็เลยอยากฟังนะนะ ทักษิณนะ แต่ปรากฏว่าพอคุณทักษิณออกมาพูดแล้วเนี่ย คนก็รู้ได้เลยทีเดียวว่า ในความคิดของเขาเนี่ยมีอะไร จนกระทั่งมีใครบางคนบอกว่า ไม่มีใครรู้ว่าคุณโง่หรอกถ้าคุณไม่พูด จริงไหมโยม ไม่มีใครรู้ว่าคุณโง่หรอกถ้าคุณไม่พูด <laughs> พอคุณพูดขึ้นมาเนี่ยอ๋อไม่สงสัยเลยจึงรู้ว่าคุณเนี่ยโง่ โง่ขนาดไหนรู้ไหมเป็นกิเลสข้อไหนหนึ่ง สาเถยยะอันนี้เป็นหนึ่งในอุปกิเลสสิบหกแปลว่าโอ้อวด หลงตัวว่าตัวเองเป็นคนสำคัญจนกระทั่งกล่าวคำว่า ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือก ขณะนี้เป็นต้น ถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือก คำพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่สำคัญตนผิด โดยคิดว่าตนเองเป็นบุคคลสำคัญ จริงไหมโยม สำคัญตนผิด โดยคิดว่าตนเองเป็นบุคคลสำคัญ ทั้งทั้งที่จริงๆอะนะ ถ้าผมไม่เสือกเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจะดีกว่านี้เยอะเลยทีเดียวอะ แต่เพราะผมเนี่ยเสือก ประเทศไทยก็เลยยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักอยู่ในขณะนี้ แล้วทำไมคุณไม่รู้เลยว่าลูกสาวคุณเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย ยิ่งอยู่ยิ่งฉุดดึงประเทศให้ ล้าหลังไปทุกทีทุกที เออโยม มีคนเขาทำนายมาว่าจนกระทั่งบัดนี้เขาเขียนบทแล้วนะ อาตมาอ่านในไลน์ของดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ท่านบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยทักษิณจะละขอโทษที่สุดแล้วเนี่ยแพทองธารจะลาออกก่อนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นข้อเป็นมุมมองของดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง เพราะ ถ้าปล่อยให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย วินิจฉัย ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนี่อาตมาขออนุญาตพูดแบบนี้นะเพราะว่าเราต้องเราต้องให้เกียรติแก่ศาลจะพูดอะไรล่วงหน้าไปเนี่ยมันจะไม่ดี อาตมาก็เป็นพระ เป็นผู้ที่รู้จักเหนือรู้จักใต้รู้จัก ออกรู้จักตกเหมือนกัน อะเถอะ เราก็พอจะรู้ว่าคำวินิจฉัยน่าจะออกมาในทำนองไหนก็ทำนองที่ศาลท่านเห็นสมเหมาะสมควรนั่นแหละ ปรากฏว่า อุ้งอิงเธอชิงลาออกก่อน มันจะได้แต้ม เพื่อให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินหน้าต่อไปเป็นต้นว่าให้แคนดิเดตอีกคนหนึ่งชัยเกษม ขึ้นมาทำหน้าที่ รับไม้ต่อ เพราะเขามีแคนดิเดตอยู่สามอ่ะใช้ไปแล้วสอง <laughs> ใช้เปลืองมากเลยนะเอ๊ะเห็นแว่วๆมานะ ว่าจะเป็นไปได้ไหม ก่อนที่จะไปถึงชัยเกษมเนี่ย เขาจะให้คนคนหนึ่งกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี คนคนนั้นชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นนั่นแหละอ้าวตาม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 โพยอะ ตามที่ดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเขาไปสืบเสาะอะไรต่ออะไรมาก็ไม่รู้ นั่นแหละแล้วก็เขาบอกว่าจะเชิญประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งแล้วพรรคภูมิใจไทยก็จะกลับมารวมกันแล้วประคับประคองกันจนไปกระทั่งสิ้น อายุของรัฐบาล แล้วเขาบอกว่าเพราะนายกตู่เนี่ย จริงๆมีโควต้าเหลืออยู่ประมาณสองปีด้วย มีโควต้ามีอายุอยู่ประมาณสองปี อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่ได้ยินจากดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง แล้วแต่จริงๆหรือไม่ก็ชัยเกษม ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นก็ชัยเกษมออกมาทำหน้าที่รับไม้ต่อจนจบเขาบอกว่าพวกเราช่วยดูเถอะ ตอนนี้อาจารย์ท่านเริ่มเขียนบทให้แพทองธารสำหรับลาออกและล่วงหน้า จะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็คิดล่วงหน้าได้แต่ สิ่งสำคัญที่สุดที่อาตมาอยากจะฝากไว้ วันเอ่ยวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน แม้พรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ จริงไหม แน่นอนเราต้องการให้แพทองธารเธอลาออกไปอันนี้แน่นอน เพราะเรามองดูว่าถ้าเธออยู่เนี่ยมันจะเป็นผลเสียแก่ประเทศชาตินี่ รู้สึกเมื่อวานนี้หรืออย่างไรที่เธอไปโคราช ปรากฏว่าเสียงโห่เนาะเสียงโห่ไล่ดังกระหน่ำเลยทีเดียวอะ สังเกตดูใบหน้าของเธอเนี่ยก็ดูจะวางหน้ายากเหลือเกินเนี่ย เนาะเห็นคุณสุวัฒน์เดินนำมาเนาะ สุวัฒน์เดินนำ แล้วก็แพทองธารก็เดินอยู่ที่โคราช ฉะนั้นจริงๆเธอก็ควรจะเอาความกล้าของย่าโมมาใช้อะเนาะ กล้าที่จะแสดงความ จริงให้เป็นที่ปรากฏ เนาะจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่แค่ย่าโมกล้าอย่างเดียวนะ นางสาวบุญเหลือ ก็กล้าด้วยที่โคราช นางสาวบุญเหลือ เอ่อคุณหญิงโมย่าโม แห่งโคราช เออโคราชมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าไงนะ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นี่คือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โยม เป็นจังหวัดที่มีอาณาบริเวณกว้างที่สุดในประเทศไทย ถามว่าทำไมเขาไม่แยกจังหวัด ได้ยินว่าจะพยายามแยกเป็นจังหวัดบัวใหญ่ไม่ใช่หรือ ตอบเขาไม่ยอมแยกจังหวัดเพราะกลัวไม่ได้เป็นหลานย่าโม ใช่ไหม เพราะนั้นโคราชก็เลยไม่ยอมแยกจังหวัดไม่แปลกนะ อำเภอบางอำเภอเนี่ยอย่างอำเภอชุมพวงเป็นต้น ห่างจากตัวเมืองโคราชหนึ่งร้อยกิโลเมตร หนึ่งเท่ากับจริงๆแล้วอีกจังหวัดหนึ่งนั่นแหละแต่ทุกวันนี้โคราชก็ยังเลือกที่จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา อ่ะก่อนจบท้าย จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนครเนี่ย มีทั้งหมดหกจังหวัด อ่ะให้เฉพาะว่าที่ร้อยตรีคนเดียวนะแล้วไม่ต้องหาความรู้รอบตัวยืนขึ้น หนึ่งนครอะไร นครศรีธรรมราชสอง นครสวรรค์ปากน้ำโพสาม นั่น นครพนม สี่ นครราชสีมาห้า นครนายกหก นครปฐมปรบมือให้กับว่าที่ร้อยตรีหน่อยแล้ว อ่าพี่น้องทราบด้วยนะ ว่า จังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นขึ้นต้นด้วยนครเนี่ยมีทั้งหมดหกนคร และข้อสำคัญคือ ชุมชนของอโศกที่เป็นบวรเนี่ย มี สามนคร หนึ่ง นครสวรรค์เรียกว่าสาลีอโศก สองนครราชสีมาเรียกว่าสีมาอโศก และสาม นครปฐมเรียกว่าปฐมอโศก เอางี้ อาตมาตั้งใจว่าในพรรษานี้เนี่ย จะไปเยี่ยมนครสามนคร จะไปเทศไปแสดงธรรม ไปให้กำลังใจ นครสามนครหนึ่ง สาลีอโศก นครสวรรค์ ถ้าใครจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวขันหนักขันหมากจะมาจะจัดรถพาไป สอง จังหวัดนครราชสีมาที่สีมาอโศก อาตมาก็จะไปเยี่ยมในพรรษานี้ถ้าใครจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวขันหมากจะมา แล้วต่อไปจังหวัดนครปฐม ได้แก่ปฐมอโศกอาตมาก็จะไปเยี่ยมในพรรษานี้ถ้าใครจะไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวขันหมากจะมา <laughs> เนี่ยสามจังหวัดเนี่ยนะอาตมาจะไปเยี่ยม แล้วก็จะไปแสดงธรรมไปให้กำลังใจพี่น้องสามนครดังที่ได้กล่าวมา สุดท้ายนี้ขอพี่น้องเราจงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรม ตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปีตลอดปางและตลอดไปเถิดเทิน เอ้าสามนครนี้ไปจริง